อ้าวคลิปนี้มาแจ้งข่าวสารนะครับรอมโมนะครับของใครที่ใช้มือถือตระกูลมี่นะครับ MIUI นะครับ ก็รอมตัวนี้จริงๆเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มาแนะนำเวอร์ชันอัปเดตนะครับนะวันที่ 3 เมษายนนะครับรอมตัวนี้หลักๆก็คือออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมนะครับ ได้ลื่นไหลโดยเฉพาะ PUBG เนี่ยสามารถเปิดตัวFPS นะครับได้ถึง 90 เลยนะครับ โอเคนะฮะ นี่นะฮะข้อ 6 เนี่ยนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเวอร์ชันล่าสุด ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเป็นตัวTelegram ไว้ให้นะครับตัวนี้นะครับวันที่ 3 นะครับอัปเดตล่าสุดวันที่3 April นะครับ นี่นะฮะใครที่ใช้ รุ่นเหล่านี้นะครับเดี๋ยว เปิดให้ดูนะฮะรุ่นนี้นะครับที่เขาอัปเดตนะครับเป็น Android 10 นะครับ มี Redmi Note 6 นะครับ Redmi Note 7 นะครับ Asus Zenfone Max Pro M1 นะครับ Redmi Note 4X นะครับ Redmi Note 7 Pro นะครับ รุ่นรหัสก็จะอยู่ในวงเล็บนะฮะถ้าตรงกับรุ่นของเพื่อนเนี่ยก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดดูนะฮะวิธีการดาวน์โหลดนะฮะเราก็แตะเข้าไปที่ลิงก์นะครับ เราแตะเข้าไปที่ลิงก์ เขาก็ จะมีการแนะนำนะครับ ส่วนใครที่ไม่เจอ รุ่นที่ตัวเองหาให้เลื่อนดูโพสต์ก่อนๆนะครับ ผมแปะลิงก์เป็นTelegram ไว้ให้นะครับอย่างใครอย่างของผมเนี่ยตอนนี้ผมอัดคลิปด้วย Redmi Note 5 อยู่นะครับ Redmi Note 5 ผมเนี่ยมันจะอยู่โพสต์ถัดไปนะครับ โพสต์ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นโพสต์นี้เป็นเวอร์ชัน 12.0.3 เลขที่เราจะต้องจำก็คือเลขรุ่นนะฮะก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดนะครับเมื่อเราเจอเลขรุ่นของเราแล้วเรากดแตะเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ วิธีการคร่าวๆนะฮะก็คือ มันจะวิ่งไปที่ Google นะครับ แล้วไอ้ลิงก์เนี่ยมันก็จะอยู่ในลิงก์แรกนะครับที่ Google เจอนะครับ ตรงนี้นะฮะเรากดเข้ามานะครับ เรากดเข้ามาที่ลิงก์แรกที่ Google เจอนะครับ ถ้าไม่มีอะไรภาพมันจะวิ่งมาหน้าสีฟ้าแบบนี้นะครับถ้ามาแบบนี้แสดงว่าถูกอันและแน่นอนนะครับไอ้ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างของเว็บไซต์ของรอมนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผม สรุปให้ดูอีกทีนะครับว่ามัน support ตัว Redmi Note รุ่นไหนบ้างนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับนะเราแล้วรุ่นเวอร์ชันเนี่ยเราเลื่อนมาดูในส่วนของ Latest นะครับ ROG Update นะฮะในที่นี้นะฮะถ้าผมจะดาวน์โหลดตัวที่ตรงรุ่นกับเวอร์ชันของผมนะครับ เราก็กดมาที่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆดูให้ตรงรุ่นของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปไม่ตรงรุ่นเดี๋ยวไปแฟลชแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับจะทำให้เครื่องเรา brick ได้นะฮะล่ะเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าถูกรุ่นเรากดเข้ามานะครับ แล้วมันก็จะวิ่งเข้ามาที่นี่อีกทีนะฮะเราก็เช็คดูนะฮะว่าโอเคนะฮะมันถูกรุ่นไหมนะครับ เลขถูกไหมนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา มี section นะครับในการดาวน์โหลด แล้วก็ก่อนจะไปกดดาวน์โหลดเช็คอีกทีนะครับว่าถูกรุ่นไหมนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ เอาให้ถูกรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิงก์ต่างๆนะครับ เขาจะเตรียมไว้ให้หลายอันเลย เรากดอันไหนก็ได้สักอันหนึ่งนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็ถ้ามาขึ้น Thank Visiting นะฮะเราเลื่อนลงมาอีกนะครับ หลักๆแล้วนะครับของเพจเนี้ยเขาก็จะให้เรา cool down ประมาณ 15 วิ เรารอการ cool down 15 วิไปนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นลิงก์ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว stable นะครับ ก็คือเป็นตัวที่เสถียรนั่นเองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าไฟล์ Google มันใหญ่นะครับ มันสแกนไวรัสไม่ได้นะครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือกดดาวน์โหลดเท่านี้นะครับ ถ้าโหลดไม่ได้ก็ไปใช้ลิงก์อื่นนะฮะก่อนที่เมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นมา 3-4 อันนั่นนะครับ ก็วิธีการแฟลชนะครับก็ง่ายๆนะครับ เหมือนรอมโมทั่วไปนะครับ ก็รายละเอียดไอตัวรอมตัวนี้เต็มๆ เดี๋ยวผมแปะ ไว้ที่มุม บนขวานะครับ รูปตัว i นะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะก็โอเคครับมาอัปเดตข่าวสารกันสำหรับรอมโม MIUI นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ